โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ สถานศึกษาคุณภาพ มาตรฐานสากล ตั้งอยู่เลขที่ สิบ ถนนนาเชือกพยัคฆภูมิสัย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ภายใต้พื้นที่ เก้าสิบสี่ ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา โดยได้รับการอนุมัติและประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีตัวอักษรย่อคือ นพ มีสัญลักษณ์สถานเป็นจั่ว อันเป็นสัญลักษณ์ของอีสาน บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง ทุ่งนาซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เชือก หมายถึงความสามัคคี โดยมีสีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงเหลือง โดยสีม่วงหมายถึงความอดทนเข้มแข็ง สีเหลืองหมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ภายใต้ปรัชญาวิชาจารณสัมปันโน ความรู้ควบคู่คุณธรรม และมีคติพจน์ประจำโรงเรียนคือ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อันนำมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความโดดเด่นมาโดยตลอดกว่า ห้าสิบ ปี โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กระจายโอกาสทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียนมาโดยตลอด ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ส่งเสริมการมีงานทำ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยปีการศึกษาที่ผ่านมา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของ นายสมคิด สิทธิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ และรองผู้อำนวยการ สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ นางสาวจันทร์เพ็ญ ทองดวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวไผ่ล้อม บุษมงคล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายนิยัน ถาแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคลและกิจการนักเรียน และนายวัชรพงษ์ นวรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีนวัตกรรมที่มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการการบริหารจัดการตามวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เชือกโมเดล องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีทักษะและเจตคติที่ดีในการดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข มีหลักสูตรที่หลากหลาย มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจากสถานการณ์จริง เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ นำสู่กระบวนการคิด วิเคราะห์ และให้ความสำคัญในการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงทำให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะ อันนำมาซึ่งความสำเร็จตามเส้นทางที่มุ่งหวังไว้ นอกจากกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักสูตรที่เข้มข้นแล้ว โรงเรียนได้ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยนักเรียนได้เรียนรู้กับคุณครูชาวต่างชาติ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่เน้นให้ผู้เรียนฝึกฝน ค้นหาตัวเอง ตลอดจนพัฒนาบุคลิกภาพ การมีภาวะผู้นำ และส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วย เราจะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และปฏิบัติตนให้เป็นคนดี ใฝ่เรียนรู้ควบคู่คุณธรรมนำสู่ความสำเร็จ ทุกโอกาส ทุกความสำเร็จ เกิดขึ้นได้ที่นี่ นาเชือกพิทยาสรรค์